โอ้ยวันนี้เบื่อจริงๆ เบื่อจริงๆ ไม่มีอะไรเล่นเลย อ่ะสั่งขนมจีบดีกว่า อืม เราอ่ะ เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะ ก่อนที่ขนมจีบจะมา เพราะเราอ่ะ เดี๋ยวเราไปแบบ ไปโทรก่อนนะคะทุกคน รู้สึกว่าตอนนี้ขนมจีบใกล้มาแล้วล่ะ นี่ไงขนมจีบมาแล้ว ว้าว น่ากินมากเลย เดี๋ยวหันกล้องก่อนนะคะ นี่ขนมจีบน่ากินจริงๆเลย มากินกันค่ะ อืม อืม อร่อยสุดๆเลยๆอืม ตอนนี้รู้สึกว่าเรากินขนมจีบอะไปหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวเรากลับกล้องก่อนนะคะทุกคน <gasps> วันนี้พี่หยกกินขนมจีบอะหมดเลย ก็อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกริ๊งแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ไม่ใช่บายไงบ๊ายบายค่ะ ก็มาดูคลิปพี่หยกได้นะคะ บ๊ายบาย